เรื่องราวของมนุษย์ครึ่งเทพที่ได้รับหน้าที่ในการจัดการไททันโคนอส สวัสดีครับสำหรับคนที่รักในการดูหนังทุกคนนะครับ ผม Mr.K สตูดิโอวันนี้ผมขอเสนอกับหนังเรื่อง สงครามมหาเทพพิโรธหนังในปี 2012 มาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ ในครั้งอดีตกาลโลกถูกปกครองด้วยเทพเจ้าและเทพอสูรแต่ลูกมนุษย์ครึ่งเทพของซูสอย่างเพอร์ซิอุสเป็นผู้สังหารเดอะคราเคนและช่วยพ้องเหล่ามนุษย์ด้วยความกล้าหาญของเขา ซูสได้เสนอตำแหน่งให้กับเขาอยู่เคียงข้างบัลลังก์ของซูสแต่ว่าเพอร์ซิอุสเขากลับมีปณิธานยิ่ง เลือกเดินในเส้นทางที่แตกต่าง เขาเลือกใช้ชีวิตเฉกเช่นมนุษย์ แม้ในยามที่ภรรยาสิ้นใจ เขาไม่ร้องขอความช่วยเหลือจากซูสเลย หรือจากเทพเจ้าองค์ใด ๆ บัดนี้เวลาของทวยเทพใกล้สิ้นสุดลงแล้ว บุตรของซูสก็ไม่อาจหลบเลี่ยงจากชะตากรรมได้อีกต่อไปแล้ว เพอร์ซิอุสเขาใช้ชีวิตในหมู่บ้านชาวประมง อยู่กับลูกชายของเขาเพียง2 คน โดยลูกชายของเขามีชื่อว่าฮีเลียสพ่อลูกดูมีความสุขกับชีวิตเรียบง่าย ไม่มีสิ่งไหนเข้ามากวนใจพวกเขา จนลูกชายของเขาพูดกับพ่อว่า เขาอยากเป็นเทพเจ้าทำความดี เพอร์ซิอุสเขาตอบชัดเจนเลยว่า เทพเจ้าทำดีไม่มีหรอกนะ นั่นคือสิ่งที่เพอร์ซิอุสคอยสั่งสอนให้ลูกรู้สึกแบบนั้นอยู่เป็นประจำ จนถึงกลางดึกเสียงฟ้าร้อง และนี่คือสัญญาณอะไรบางอย่างที่เพอร์ซิอุสเขารับรู้ได้ว่าซูสพ่อของเขากำลังจะมา และมันก็เป็นจริง ซูสลงมาหาเพอร์ซิอุสเพราะเขามีเรื่องกังวลใจที่เทพอย่างเขามิอาจจัดการได้เอง ซูสมาขอความช่วยเหลือกำลังจะมีหายนะครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้น มีผลต่อมนุษย์และเทพทุกคน ตอนนี้มนุษย์เลิกสวดบูชาเทพเจ้าแล้ว ถ้าขาดเสียงสวดไป เทพเจ้าก็หมดพลัง เมื่อพลังหมดสิ้นไป มนตราที่เทพเจ้าเคยทำไว้ก็เสื่อมสลายสิ้น กำแพงของทารารัสกำลังถล่ม และมันจะปลดปล่อยอสูรออกมามายังโลกมนุษย์ ตัวแรกที่ออกมาก็มาถึงแล้ว นั่นก็คือเดอะคราเคนนั่นเอง หากพลังของเทพเจ้าเสื่อมถอยไปเช่นนี้ เหล่าเทพจะกลายเป็นมนุษย์ เทพเจ้าจะตาย และโคนอสไททันที่แข็งแกร่งที่สุดจะหลบหนีออกมาได้ นั่นก็หมายถึงกี่ยุค และวันสิ้นโลก ซูสจึงมาขอให้เพอร์ซิอุสช่วย ตอนนี้ทุกคนต้องร่วมมือกัน ต้องให้ลูกหลานทุกคนมาช่วยกัน เพอร์ซิอุสเขากลับไม่อยากทำในสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ของตัวเอง เขาทิ้งลูกไว้ไม่ได้ ซูสจึงบอกว่าเพราะความเป็นมนุษย์ครึ่งหนึ่งในตัวทำให้เพอร์ซิอุสต่ำต้อย แต่เปล่าเลย สักวันเพอร์ซิอุสเขาจะเข้าใจว่าเขาอาจจะยิ่งใหญ่กว่าเทพก็ได้ แล้วซูสเขาก็จากไป และในคืนนั้นนั่นเอง เพอร์ซิอุสเขาก็ฝันถึงหายนะครั้งยิ่งใหญ่ อสูรไททันมหึมาถูกปลดปล่อยออกมา มันกำลังฆ่าทหารมากมาย ไม่มีใครหยุดมันได้ เพอร์ซิอุสและลูกชายได้ตายในศึกครั้งนี้ เพอร์ซิอุสเขาตื่นขึ้นมาจากความฝัน ฝันที่เขาคิดว่ามันจะต้องเกิดขึ้นจริงแน่ ส่วนทางด้านซูสเขาก็ได้เข้าไปหาน้องชายของเขาอย่างโพไซดอน และลูกชายของซูสอีกคนนั่นก็คือแฮริสลูกชายที่ไม่ค่อยชอบในตัวของพี่น้องอย่างเพอร์ซิอูสและวันนี้ทั้ง 3 ต้องการลงไปยังขุมนรกเพื่อเจรจากับน้องชายอีกคนที่ควบคุมอยู่ที่นั่น นั่นก็คือแฮดิสนั่นเอง ผู้ที่มีแผนการบางอย่างที่อาจจะฆ่าทุกคนก็ได้ทาทารัสเป็นคุกที่แน่นหนาที่สุดในยมโลก ที่กักขังโคนอสบิดาของเทพทั้ง 3 องค์แฮดิสคือผู้ยิ่งใหญ่ในดินแดนแห่งยมโลก เขายังรู้สึกโกรธซูสที่ซูสเป็นคนหลอกเขามา ให้มาอยู่ในยมโลกนี้ ในด้านมืดแบบนี้ เขาโดดเดี่ยวแบบนี้มานาน จนความแค้นของเขาสะสมมากมาย พอที่ฆ่าพี่ชายของเขาได้ แต่ครั้งนี้ซูสไม่ได้มาเพื่อท้าสู้กับแฮดิสแต่เขามาเพื่อร่วมมือกันทำให้คุกที่ขังไททันพ่อของพวกเขาไม่ให้หลุดออกไปจากที่นี่ แต่แฮดิสเขากลับไม่คิดแบบนั้น เขากลับสั่งให้อสูรของเขาเล่นงานทั้ง 3 คน ทั้ง 3 สู้สุดกำลังแต่ก็ไม่อาจสู้ได้ และสิ่งที่ซูสก็คาดไม่คิดนั่นก็คือแฮริสลูกชายของเขากลับทรยศพ่อของตัวเอง ไปเข้ากับแฮดิสเพื่อจะปลดปล่อยไททันโคนอสโพไซดอนและซูสถูกจับตัวไป แฮดิสจึงเริ่มปลดปล่อยอสูรออกมากำแพงของทารัสเริ่มแตกอสูรชั่วร้ายจึงเริ่มหลุดออกมาแล้ว มันเข้าเล่นงานหมู่บ้านของเพอร์ซิอูสเพอร์ซิอูสเขาไม่ได้จับดาบมานานมากแล้ว และครั้งนี้เขาจึงต้องจับดาบเพื่อปกป้องลูกชายของเขาจากอสูรพวกนี้ อสูรสองหัวที่พ่นไฟได้ และยังสามารถบินได้ เพอร์ซิอุสเขาไม่มีความกลัวแต่อย่างใด เขาเล่นงานมันทำทุกทางเพื่อปกป้องลูกชายของเขา จนในที่สุดแล้วเพอร์ซิอุสก็สามารถโค่นมันลงไปได้ แต่กว่าจะจัดการมันลงไปได้ เพอร์ซิอุสก็เจ็บตัวไม่น้อย หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น เพอร์ซิอุสเขากลับรู้สึกถึงภัยอันตรายที่ใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว เขาจึงพาลูกชายไปยังวิหาร มันเคยเป็นวิหารที่บูชาเทพเจ้า แต่ตอนนี้มันเป็นสถานที่รกร้างไปแล้ว ไม่มีใครสวดอ้อนวอนเทพเจ้าอีกต่อไป เพอร์ซิอุสเขามาในครั้งนี้เพื่อจะขออ้อนวอนให้ได้เจอกับซูสเขาอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมอสูรขึ้นมาบนโลกมนุษย์ได้ เพอร์ซิอุสเขาสวดเพื่อขอเจอ แต่สิ่งที่เขาได้เจอนั่นก็คือเทพโพไซดอนเขาหนีออกมาจากแฮดิสได้ โพไซดอนจึงเล่าให้ฟังว่าแฮดิสและแฮริสร่วมหัวกับโคนอสทำการกวาดล้างมนุษย์และเทพเจ้าหายไปจนหมดแล้ว ส่วนซูสถูกพวกมันจับตัวไป ตอนนี้อยู่ที่ยมโลก โพไซดอนเขาเชื่อว่าตอนนี้เพอร์ซิอุสเป็นความหวังหนึ่งเดียวของโลก และเพอร์ซิอุสก็ต้องไปหาเทพอีกครึ่งหนึ่ง นั่นก็คืออาจีนอร์บุตรชายโพไซดอน เป็นบุตรครึ่งเทพครึ่งมนุษย์เหมือนกับเพอร์ซิอุสตอนนี้เขาอยู่กับราชินีแอนโดรเมดาให้เขาพาเพอร์ซิอุสไปหาฟอเรนวัน ตรีศูลนี้ใช้มัน หากอาจีนอร์คู่ควรกับมัน จงมอบให้กับเขา แล้วโพไซดอนเขาก็สลายหายไป ส่วนทางด้านยมโลกซูสถูกตรึงเพื่อดึงเอาพลังของเขาออกมา เขายิ่งพลังน้อยเท่าไหร่ อสูรไททันโคนอสก็ยิ่งหลุดพ้นจากการจองจำเร็วเท่านั้น บุตรชายของเขาอย่างแฮริสเขากลับไม่สนใจพ่อของตัวเอง เพราะเขาหวังแค่อำนาจที่เขาจะได้มา ไททันโคนอสมีข้อเสนอให้กับทั้งคู่ว่าถ้าช่วยเขาแหกคุกทาทารัสออกไปได้ เขาสัญญาว่าเขาจะมอบชีวิตอมตะให้กับทั้งคู่ แต่ซูสเขาก็เตือนไปว่าเทพอย่างโคนอสไม่เคยทำตามสัญญา แฮริสแค่เสนอพลังเทพที่เหลือของซูสเพื่อให้เขาสามารถแหกคุกออกมาได้ ตัดฉากมายังเพอร์ซิอุสเขาอยู่ที่นี่ต่อไปภัยอันตรายก็ต้องเข้ามาหาเขาสักวัน เขาจะต้องออกเดินทางเพื่อทำตามที่โพไซดอนบอกมา ให้ลูกชายของเขารออยู่ที่หมู่บ้านแล้วเขาจะกลับมา เพอร์ซิอุสเขาได้เรียกม้าเพกาซัสม้าที่บินได้ พาเขาตรงไปยังกองทัพของเจ้าหญิงแอนโดรเมดากองทัพของเธอกำลังทำสงครามกับอสูรที่ตอนนี้มันเริ่มถูกปลดปล่อยออกมาจากทาทารัสคุกของเทพเจ้า ทหารทุกคนรู้ว่าเขาเป็นใคร และเพอร์ซิอุสเป็นฮีโร่ของพวกเขา ชายที่ฆ่าเดอะคราเคนลงไปได้ เพอร์ซิอุสเขาเข้าไปคุยกับแอนโดรเมดาจนมีนายทหารคนหนึ่งเข้ามาคุยกับแอนโดรเมดาแล้วบอกไปว่าเพื่อเห็นแก่เหล่าทหาร พวกเขาต้องหาทางสงบศึกก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน วันนี้ในสนามรบ พวกเขาต้องเสียทหาร 300 นาย ส่วนอสูรตายแค่ 4 สู้ต่อไปก็มีแต่แพ้ เขาจึงอยากจะสวดให้เทพเจ้าช่วย แต่แอนโดรเมดาก็ห้ามไว้ก่อน เทพบางองค์อาจจะไม่ดีเสมอไป ทหารยอมสวดให้เทพเจ้าสงคราม และเทพเจ้าสงครามนั้นก็คือแฮริสบุตรของซูสนั่นเอง เพอร์ซิอุสจึงบอกว่าตอนนี้แฮริสไม่ใช่เทพที่ดีอีกต่อไปแล้ว เพอร์ซิอุสเขาจะจบเรื่องนี้เอง และคนที่เขาอยากจะเจอนั้นก็คืออาจีนอร์โชคดีที่แอนโดรเมดาจับเขาได้ เพราะเขาเป็นจอมกะล่อนและเป็นหัวขโมย เพอร์ซิอุสจึงเข้าไปพูดกับอาจีนอร์ อาจีนอร์คนนี้เป็นบุตรของเทพเจ้าโพไซดอน อาจีนอร์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเพอร์ซิอุสบุตรของซูสแต่ดูเหมือนว่าอาจีนอร์ไม่ได้ชอบพ่อของตัวเองสักเท่าไหร่ เพราะพ่อของเขาทิ้งเขาให้อยู่ในสภาพแบบนี้ เพอร์ซิอุสจึงเข้ามาบอกว่าพ่อของเจ้าได้ตายไปแล้ว และโพไซดอนยังบอกอีกว่าอาจีนอร์จะช่วยพาไปหาฟอร์เรนวันได้ อาจีนอร์จึงเสนอไปว่าข้าต้องการทองคำหนักเท่าตัวของข้า และเขาจะทำตามทุกอย่าง แอนโดรเมดาก็ตอบตกลงทันที พวกเขาจะออกเดินทางเพื่อไปหาฟอร์เรนวัน ผู้ที่จะพาพวกเขาไปยังยมโลกได้ แอนโดรเมดาจึงสั่งให้ทหารของเธอให้กระจายกำลังไปยังฐานที่มั่งที่แข็งแกร่งที่สุด อยู่ที่ช่องแคบไทลิน ถ้าเธอไม่ไปที่นั่นใน2วัน ให้ทหารเริ่มสวดอ้อนวอนเทพเจ้า พวกเขาออกเดินทางเพื่อไปตามหาฟอร์เรนวัน แอนโดรเมดาจึงถามไปว่าแล้วฟอร์เรนวันมันคืออะไร เพอร์ซิอุสจึงบอกไปว่า เขาคือเทพเจ้าเฮไฟทัส เฮไฟทัสคือผู้สร้างตรีศูลของโพไซดอน สร้างคาธของเฮดิส อสนีบาตของซูส เมื่อทั้งสามมารวมกันก็จะเกิดหอกแห่งเทียม อาวุธที่เทพเจ้าใช้พิชิตไททันโคนอส แต่เฮไฟทัสเขาอยู่บนเกาะเคล ไม่เคยมีใครพบเห็นเขา และคนที่จะนำทางได้นั่นคืออาจีนอร์ ผู้เก่งในการเดินเรือในมหาสมุทร อาจีนอร์ถือตรีศูลของพ่อ ให้มันเป็นสิ่งที่นำทางให้พวกเขาไปหาโฟเรนวัน จนพวกเขาเดินทางมาถึงหมู่เกาะเคล หมู่เกาะลึกลับไม่มีสิ่งมีชีวิตที่มนุษย์เคยเจอที่นี่มาก่อน พวกเขาก็ไปเจอต้นไม้ที่หักโค่นเต็มไปหมด พร้อมกับกับดักที่มีมากมาย พวกเขาไม่รู้เลยว่าสิ่งนี้คืออะไร ทุกคนตั้งรับ เพอร์ซิอุสจึงบอกทุกคนไปว่าข้ารู้ธรรมเนียมของเจ้า แต่ไม่ว่าเราจะต้องต่อสู้กับอะไร เจ้าจะต้องไม่สวดบูชาแฮริส หากเจ้าสวดบูชาเขา เขาจะตามมาฆ่าทุกคนอยู่ที่นี่ หลังจากนั้นอาจินอเขาก็ถูกกับดักเล่นงานจนได้ และสิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดก็พุ่งเข้ามาหาพวกเขา มันคือเจ้ายักษ์ตัวมหึมา ยักษ์สามตน พวกมันเข้าโจมตีพวกเขาอย่างหนัก เพอร์ซิอุสพยายามจัดการมัน จนเขาสามารถล้มมันลงไปได้ เพอร์ซิอุสหยิบตรีศูลออกมาทำให้เจ้ายักษ์พวกนี้ถึงกับตกใจกลัว สิ่งที่พวกมันหวาดกลัวนั่นก็คืออาวุธของเทพเจ้านั่นเอง พวกมันยอมก้มหัวให้กับเพอร์ซิอุส เพอร์ซิอุสจึงบอกไปว่า เขาต้องการเจอกับเฮไฟทัสเทพที่ทำอาวุธนี้ขึ้นมา พวกมันทั้งสามจึงยอมพาพวกเขาไปหาเฮไฟทัสจนพวกเขาเดินทางมาถึงถ้ำสถานที่ที่เฮไฟทัสอาศัยอยู่ที่นี่ เขารู้จักเพอร์ซิอุสผู้ที่สามารถปราบเดอะคราเคนลงไปได้ แต่เขาไม่รู้จักกับอาจีนอร์บุตรแห่งโพไซดอน เขาจึงให้ทุกคนเข้ามาในบ้านของเขา ตอนนี้โพไซดอนก็ได้ตายไปแล้ว ซูสก็ถูกจับ เพอร์ซิอุสต้องการให้เฮไฟทัสช่วยพาพวกเขาเข้าไปยังยมโลก เพื่อไปช่วยซูสจะได้หยุดไททันโคนอสได้ แต่เฮไฟทัสก็มองว่าโคนอสจะฉีกแผ่นดินเป็นชิ้นๆ ไม่มีใครหยุดมันได้ เฮไฟทัสช่วยอะไรไม่ได้แล้ว ในเมื่อเขาไม่มีพลังเทพอีกต่อไปแล้ว ซูสผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ได้ยึดพลังของเขาไปหมดแล้ว เขาเลือกข้างผิด เฮดิสเขาฉลาดและยุติธรรม และแข็งแกร่งมาก แต่ว่าซูสต่างหากที่มัวเมาในอำนาจ จนไม่สนใจพี่น้องที่ลำบาก และเนรเทศเฮดิสอยู่ในยมโลกชั่วกัปชั่วกัลป์ทำให้เฮดิสโกรธมาก และถึงเวลาที่เฮดิสจะเอาคืนกับพี่ชายคนนี้แล้ว ดูเหมือนเฮไฟทัสเขาไม่ต้องการช่วย แต่แอนโดรเมดาก็เข้ามาขอร้อง ถึงมนุษย์จะอ่อนแอแต่ก็ยังมีความหวัง แม้ในยามสิ้นหวังก็ตาม เฮไฟทัสเห็นแอนโดรเมดาเข้า เขากลับคิดถึงภรรยาตัวเองที่ได้ตายไปแล้ว เขากลับตอบตกลงจะช่วยพวกเพอร์ซิอุส เฮไฟทัสจึงบอกทุกคนไปว่า ถ้าหากซูถูกจับตัวไว้ที่ยมโลก เขาอาจจะถูกจับขังไว้ที่ใจกลางของทาทารัสเวลาเหลือไม่มากแล้ว ก่อนที่พลังชีวิตของซูจะหมดไป เฮไฟทัสเขาเป็นคนออกแบบสถานที่ตรงนั้น รวมไปถึงเส้นทางลับที่เข้าไป และเขาสร้างเองกับมือ เพื่อให้คุกทาทารัสไม่มีใครสามารถเข้าได้จากภายนอก เฮเฟทัสจึงสร้างจากด้านนอกเข้าไปด้านใน และต้องสร้างเส้นทางกลับไว้ให้กับตัวเองหลังจากที่เสร็จงานแล้ว เขาวงกตนี้จึงเป็นทางเดียวที่มนุษย์สามารถเดินทางไปยังยมโลกได้ และเข้าถึงใจกลางของทาทารัสได้ ตัดฉากมายังยมโลกซูสกำลังถูกดูดพลังเป็นจำนวนมาก เพื่อหาที่ต้องการปลุกพ่อของเขาอย่างไททันโคนอสผู้ที่จะทำลายล้างทุกอย่างซูสพยายามเกลี้ยกล่อมน้องชายของเขาให้เปลี่ยนใจก่อนที่มันจะสายเกินไปกว่านี้ แต่แฮดีเขากลับมีปฏิภาณที่แน่วแน่ เขาคิดว่าเมื่อมนุษย์สุดที่รักของซูสได้ตายไป วิญญาณของพวกเขาก็มีสถานที่ให้ไป แต่เมื่อเทพที่ตายไป มันไม่ใช่การตาย มันคือการสูญหายไป ไม่เหลือสิ่งใด มันคือการแตกดับนั่นเอง และนี่คือสิ่งที่แฮดิสกลัว เขาจึงอยากมีชีวิตเป็นอมตะ ส่วนทางด้านพวกเพอร์ซิอุสพวกเขาออกเดินทางเพื่อไปยังเส้นทางของทาทารัสเส้นทางสู่ยมโลกนั่นเอง เพอร์ซิอุสเขาได้ยินเสียงพ่อที่เรียกหาเขา อีกไม่นานเขาจะได้เจอกันแล้ว จนพวกเขาเดินทางมาถึง นี่คือเขาวงกตมันมีประตูเป็นร้อยบาน ซึ่งแต่ละทางจะฆ่าทุกคนที่เข้าไป เฮเฟทัสได้ออกแบบให้มันเล่นกลกับจิตใจ เพราะใจคือค่ายกลที่ยิ่งใหญ่ต้องควบคุมความหวาดกลัว เพื่อไม่ให้มันเล่นงานตัวเองเหลือพวกเดียวกัน หากจะเข้าไปถึงทาทารัสนั่นคือสิ่งที่สำคัญ และนั่นคือประตูทางเข้าของพวกเขา และสิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น นี่คือเทพแห่งสงครามแฮริสมีผู้หญิงในกลุ่มสวดอ้อนวอนให้เทพองค์นี้มาช่วย แฮริสจึงมาที่นี่ได้ แต่เขาไม่ได้มาช่วย แฮริสมาฆ่ามนุษย์ที่ขัดขวางแผนการของเขา มนุษย์ไม่อาจจะต่อกรกับเทพได้ ลูกชายคนนี้ทรยศพ่อตัวเองเพราะเขาคิดว่าซูดได้เลือกให้เพอร์ซิอุสดีกว่าเขา เฮไฟทัสจึงต้องรีบเปิดประตูให้ทุกคนเข้าไป เฮไฟทัสจึงขอทำภารกิจสุดท้ายของเขา นั่นก็คือการเสียสละตัวเองเพื่อหยุดแฮริสจนทั้งสามคนเข้าไปในเขาวงกตได้ แฮริสเขาขี้ขลาดฆ่าผู้อ่อนแอ เขาผ่านศึกมาหลายสงคราม สังหารผู้บริสุทธิ์มานับศตวรรษ เขาเก่งเรื่องนี้ต่างหาก ทั้งสามไม่มีทางสู้แฮริสได้ ตอนนี้ภารกิจของพวกเขาต้องหาทางไปยังยมโลกให้ได้ อาจีนอร์เขาจะเป็นคนนำทางเอง เขารู้ดีว่าในนี้มีเขาวงกตทางแยกเป็นล้าน เขาจะพยายามพาทุกคนออกไปเอง แอนโดรเมดาจึงบอกทั้งสองคนว่าไม่มีทางสำเร็จ เพราะพวกเขาไม่มีเฮไฟทัสคอยนำทาง ความสิ้นหวังของทั้งสามคนก็เริ่มเข้ามาแล้ว จนเพอร์ซิอุสเขาได้ยินเสียงเรียกของเขาดังขึ้นมา แอนโดรเมดาก็เช่นกัน เขาวงกตนี้เล่นกับจิตใจของพวกเขา จนพวกเขามาถึงทางตัน เขาวงกตมันเคลื่อนที่ได้ ทั้งสามต้องวิ่งหนีเอาตัวรอด ไม่รู้ทางไหนเป็นทางไหนแล้ว จนเพอร์ซิอุสตกลงไปข้างล่าง และสิ่งที่เขาเห็นนั่นก็คือลูกชายของเขาทำไมลูกชายของเขามาอยู่ที่นี่ได้ มันไม่ใช่เรื่องจริง แล้วทันใดนั้นเองกลับมีตัวอะไรบางอย่างเล่นงานเขา มันมีลักษณะเหมือนกับมนุษย์แต่มีเขา มีกำลังที่มากกว่ามนุษย์ทั่วไป เพอร์ซิอุสถูกมันเล่นงานอย่างหนัก แต่สุดท้ายแล้วเขาก็สามารถปลิดชีพมันลงไปได้ และทั้งสามก็ได้เจอกัน สิ่งที่พวกเขาตามหาก็อยู่ตรงหน้าแล้ว นี่คือเส้นทางไปยังยมโลก ส่วนแฮร์ริสกำลังรอเวลาที่โคนอสตอนนี้ฟื้นคืนพลังแล้วส่วนเขาก็พยายามขอโทษน้องชายที่เขาได้ทำแบบนี้ที่ได้เนรเทศเขามาอยู่ที่นี่ข้ารู้ว่ายังมีความดีอยู่ในตัวของเจ้า แฮร์ริสเขากลับเริ่มรู้สึกผิดที่ทำแบบนี้ลงไป จนทำให้แฮร์ริสเข้ามาขวาง แผนการของเขากำลังไปได้ด้วยดีแล้ว จะไม่มีใครมาขวางเขาได้ โคนอสกำลังจะถูกปลดปล่อยจากการจองจำ แฮร์ริสจึงตัดสินใจเข้าจัดการแฮร์ริสทั้งคู่ต่อสู้จนตกไปข้างล่างทำให้เพอร์ซิอุสที่เข้ามาได้จังหวะก็เข้าไปช่วยพ่อของเขาได้ เพอร์ซิอุสใช้ตรีศูลของโพไซดอน จนสามารถช่วยซูดหลุดพ้นจากการถูกจับได้ แต่แฮร์ริสเขากลับไม่ยอมให้ไปได้ง่ายๆ เขาเข้าเล่นงานอาจินอร์และแอนโดรเมดา โชคดีที่แฮร์ริสเข้ามาช่วยพวกเขาได้ทัน เขาจึงให้เพอร์ซิอุสรีบพาซูดออกไปจากที่นี่ แต่แฮร์ริสอยากจะสู้กับเทพสงครามที่หนุ่มกว่าได้ แฮร์ริสขว้างตรีศูลเข้าด้านหลังของซูดเขาเต็มๆ ซูดตอนนี้บาดเจ็บหนัก เขาจึงบอกให้เฮอร์ซิอุสนำคาธของแฮร์ริสประสานกับอาวุธของซูดจนพวกเขาออกมาจากทาทารัสได้ พวกเขาตรงมายังกองทัพของแอนโดรเมดาที่ตอนนี้เตรียมกองทัพเพื่อสู้รบกับอสูร โคนอสต้องตามล่าซูสแน่นอน ตอนนี้เขาไม่มีพลังเหลือแล้วที่จะสู้กับโคนอส เขาจึงบอกกับซูสไปว่ามีเพียงหอกของเทียมที่สามารถปราบโคนอสได้ และฝ่ามือที่ต้องถือหอกนั้นก็คือเพอร์ซิอุสนั่นเอง ตอนนี้พวกเขามีอาวุธอยู่2ชิ้น หอกของโพไซดอนและคาดของแฮริส และชิ้นสุดท้ายนั้นก็คืออสนิบาตของซูสที่ตอนนี้อยู่ที่หลังของแฮริส เมื่ออาวุธทั้ง3รวมกัน มันจะฆ่าไททันโคนอสลงไปได้ เพอร์ซิอุสเขาจึงตัดสินใจสวดหาแฮริสจงมาพบข้าที่วิหารแห่งทวยเทพ มาพิสูจน์ให้ข้าเห็นว่าเจ้าพูดถูกว่ามนุษย์อ่อนแอกว่าเทพเจ้า เพอร์ซิอุสจะไปเอาหอกให้ทัพของแอนโดรเมดาตั้งที่มั่นให้พร้อม เพื่อต้านอสูรที่กำลังถูกปลดปล่อยออกมา แอนโดรเมดาจึงเริ่มวางแผนรบ การรบในครั้งนี้จัดทัพแบบเรียบง่าย ตั้งรับมีอยู่ 3 ชั้น ทหารของอาจินอร์จะเป็นทัพหน้า ทุกคนประจำที่ทาโคลนปิดตัวไว้ให้ทั่ว ไม่อย่างนั้นถูกไฟลวกแน่นอน เสื้อผ้าทุกชิ้น ผิวหนังทุกอนู จัดทัพให้มากที่กองกลาง ส่วนทัพทหารราบเป็นแนวป้องกันสุดท้าย แอนโดรเมดาจะเป็นผู้นำเอง ตอนนี้หน้าที่ของทุกคนคือต้านโคนอสเอาไว้ให้ได้นานที่สุด เพื่อให้เพอร์ซิอุสได้หอกมา จะได้จัดการอสูรหลายตัวนี้ลงไปได้ ทุกคนเข้าประจำที่ แล้วสิ่งนั้นมันก็มาถึง เวลาที่โคนอสฟื้นคืนชีพหลุดพ้นจากคุกทาทารัสและสิ่งที่มันเข้าโจมตีพวกเขาเป็นด่านแรกนั่นก็คือ อสูรที่รวดเร็ว จอมโหดที่เล่นงานทหารไปหลายคน พวกเขาจุดไฟหน้าด่านเพื่อสกัดพวกมัน แต่มันกลับไม่ได้ผลอะไรเลย มันเข้าเล่นงานทหารอย่างหนัก ทหารพยายามยิงลูกไฟเพื่อสกัดพวกมัน แอนโดรเมดาเห็นทหารตัวเองต้องมาล้มตายไปหลายคน เธอจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว เธอจึงเข้าต่อสู้เพื่อกำจัดพวกอสูรพวกนี้ ส่วนทางด้านเพอร์ซิอุสเขาก็เข้ามาในวิหารเพื่อมาเจอกับแฮริส แต่แฮริสเขากลับจับตัวของลูกชายของเพอร์ซิอุส แฮริสจะให้ลูกชายของเพอร์ซิอุสเห็นว่าพ่อตัวเองตายยังไง จะได้เห็นเขาทุกข์ทรมานก่อนตาย เพอร์ซิอุสเขาเข้าจัดการแฮริส แต่ด้วยเขาเป็นแค่มนุษย์ไม่มีทางจะสู้แฮริสได้ เขาถูกแฮริสเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียว เพอร์ซิอุสเขาอ่อนล้าหมดกำลังที่จะต่อสู้แล้ว ส่วนทางด้านกองทัพของแอนโดรเมดาพวกเขาก็สู้สุดใจ จนแฮริสเข้ามาหาซูสเขาให้อภัยซูสที่เคยเนรเทศเขาไปอยู่ในยมโลก ต่อไปพวกเขาจะเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน แฮริสจึงมอบพลังให้กับซูสให้เขากลับมีพลังในการต่อกรกับโคนอสทั้งคู่จึงออกไปจัดการพวกอสูร พวกเขามีพลังเหนือกว่าพวกมันอย่างมาก จัดการอสูรไปอย่างง่ายดาย ตัดฉากไปยังเพอร์ซิอุสเขาใช้กำลังสุดท้ายที่มีอยู่เข้าเล่นงานแฮริสและเพอร์ซิอุสก็ใช้อาวุธของซูสฆ่าแฮริสจนเขาตายในที่สุด ตอนนี้เพอร์ซิอุสเขาได้อาวุธทั้ง3เทพมาอยู่ในมือแล้ว อาวุธทั้ง3ถ้ารวมกัน มันจะเป็นหอกแห่งเทียม หอกที่สามารถจัดการไททันโคนอสลงไปได้ ส่วนโคนอสตอนนี้กำลังออกอาละวาดฆ่าทหารไปหลายคน แม้แต่ซูสและแฮริสร่วมมือกันก็ไม่อาจหยุดยั้งเขาได้ และเพอร์ซิอุสเขาก็ปรากฏตัวออกมา พร้อมกับหอกแห่งเทียมที่อยู่ในมือของเขา เพอร์ซิอุสตรงไปหาโคนอสเข้าไปใกล้ให้ได้มากที่สุด ในการจัดการโคนอสต้องเอาอาวุธนี้ทิ้งเข้าไปในภายในของโคนอสถึงจะจัดการโคนอสลงไปได้ ซูสพยายามช่วยเพอร์ซิอูสเพื่อเปิดโอกาสให้กับเขา แต่เขาก็ถูกเล่นงานจนกระเด็น และเพอร์ซิอูสเขาก็ได้โอกาสเข้าไปถึงตัวของโคนอสและจัดการทิ้งหอกแห่งเทียมเข้าไปในปากของโคนอสร่างกายของโคนอสแตกสลายระเบิดเป็นจุณ เพอร์ซิอูสเขาช่วยมนุษยชาติเอาไว้ได้อีกครั้ง เพอร์ซิอูสเข้าไปหาพ่อที่ตอนนี้อาการของเขาบาดเจ็บสาหัส พลังของเขาใกล้หมดทุกทีแล้ว เพอร์ซิอูสจึงบอกว่าบางทีแฮดีสอาจจะรักษาท่านได้ แต่ซูสก็บอกไว้ว่าเขาให้โอกาสสุดท้ายกับข้าไปแล้ว ซูสจึงเตือนเพอร์ซิอูสจงใช้พลังอย่างมีสติ อย่าทำในสิ่งที่ไม่ดี อยู่อย่างมีความสุข นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการเช่นกัน แล้วซูสก็สลายหายไป ส่วนตัวของแฮดิสพลังทั้งหมดของเขาก็ถูกใช้จนหมดแล้ว ต่อไปเขาอาจจะใช้ชีวิตเช่นมนุษย์ แล้วเขาก็เดินจากไป ทุกคนภูมิใจในตัวของเพอร์ซิอุสอย่างมาก เขาคือฮีโร่ของทุกคน และดาบเล่มนี้จะเป็นของฮีเลียสบุตรของเพอร์ซิอุสผู้ที่จะสืบเจตจำนงของเขาต่อไป แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับหนังเรื่องสงครามมหาเทพพิโรธหนังในปี 2012 ครับสำหรับใครที่ชอบ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอขอขอบคุณและสวัสดีครับ